ช่วง Glamorous Gift สนับสนุนโดย แบรนด์รังนกแท้เติมเต็มคุณค่าแห่งรัก
สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม น้องแนนบอกว่าจะเลือกซื้อของขวัญให้กับคุณแม่ น้องแนนจึงพาคุณแม่มาที่ร้าน Beauty Gems เพื่อเลือกชมจิวเวลรี่ภายในร้าน ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ โดยที่ทั้งคู่ใช้เวลาเลือกกันอยู่พักใหญ่ สุดท้ายคุณฮอลลี่ก็ได้ของขวัญที่ถูกใจไปแล้วนะคะ แต่จะเป็นอะไรนั้น น้องแนนขอเก็บไว้เป็นความลับไม่ยอมเปิดเผยค่ะ แต่ที่เปิดเผยได้นั่นก็คือแบรนด์รังนกแท้ที่น้องแนนมอบให้กับคุณแม่อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะทุกวันที่เป็นวันพิเศษเช่นนี้ค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ สี่กิจกรรมที่ผมไม่ได้ไปด้วย น้องแนนพาไปไหนบ้างครับ ไปทำโอ้โหกิจกรรมหลายอย่าง โอ้มากมายเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่เป็นความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้นะครับ และแม่ลูกคู่อื่นๆล่ะครับ จะทำอะไรให้คุณแม่บ้างสำหรับในวันแม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ผมต้องขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนนะครับ ในโลกนี้ก็แล้วกันนะครับ มีแต่สิ่งดีๆ น้องแนนมอบอะไรให้คุณแม่อีกนิดนึงสิครับ หอมแก้มคุณแม่หน่อย อืม โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมครับ และในวันนี้นะครับรายการ Glamorous News ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ เรามีให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันใน ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ตอนอาหารเที่ยงเสร็จแล้วบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ คุณแม่ก็อย่าลืมเป็นแฟนรายการของเรานะครับ น้องแนนด้วยนะ สัญญาใช่ไหมครับ
ค่ะ สัญญาค่ะแน่นอนค่ะ
ครับผม <laughs> วันนี้นะครับเราก็มีตัวอย่างของตอนหน้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยก่อนที่จะจากกันไป และวันนี้ผมวัฒนยูมุ่งหมาย คุณฮอลลี่ และน้องแนนต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณหนึ่งนะครับซึ่งคุณหนึ่งจะพาเราไปดูสิ่งที่เรียกว่าเป็นของรักของหวงอันดับที่ห้ามันคืออะไรครับคุณหนึ่งครับ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นสร้อยคอครับแล้วก็ประกอบด้วยผลงานก็คือเพชรพลอย
อืม
แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
พลอยสีต่างๆนะชิ้นนี้เป็นกระเป๋าทองคำ
ครับผมครับผม โอ้โห กระเป๋าทองคำครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ทองคำธรรมดานะครับ
ใช่ครับที่เห็นนี่เป็น เป็นทองคำแท้ครับประดับเพชร
ครับผม ท่านผู้ชมครับ มูลค่าตอนนี้เพิ่มขึ้นห้าเท่า เพราะว่า
เพราะว่าทองคำขยับขึ้นไปห้าเท่า
ทองคำ ใครซื้อไปคราวที่แล้ว หมายถึงว่ากี่
ใครบอกชอบบอกนะครับว่าอุตสาหกรรมอัญมณีนี่ฟุ่มเฟือยนะครับผมว่าตอนนี้ฟุ่มเฟือยว่าไม่ได้ซื้อมากกว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อไม่ใช่ลูกกอล์ฟทองคำอย่างเดียวนะครับ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลย ลูกกอล์ฟทองคำฝังเพชรด้วยเพชรไม่รู้กี่เม็ดเนี่ยครับ
ครับ อันนี้ก็หลายร้อยเม็ดเลยครับเป็นผลงานภาคภูมิใจนะครับ
ครับผมโอ้โห
เป็น ปีกนกคือไม่ใช่ว่าต้องที่ราคาสูงหรืออะไรแต่เป็นการออกแบบงานดีไซน์ซึ่งลงตัวแล้วก็กรรมคณะกรรมการทั่วโลกเขาก็ให้คะแนนตรงนี้เราก็ได้รับรางวัลต่างหู
ครับผม ครับ ครับ ระดับโลกนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่คืออัญมณีเป็นดอกไม้
คือเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของประเทศไทยแล้วก็เป็นอัญมณีเรียกได้ว่าน่าจะเป็นเพียงไม่กี่ชิ้น
อ๋อ ครับ
ที่ทางไปรษณียากรนำมาถ่ายรูปเป็นสแตมป์ของประเทศไทยจริงๆแล้วก็
อื ม ครับผม โอ้โหนี่คือสุดยอด
มีพลอยต่างๆก็แสดงถึงความที่ประเทศไทยเราเป็นเมืองแห่งอัญมณี
ครับ ครับ
เป็นประเทศส่งออกอัญมณีแล้วก็เมืองแห่งเพชรพลอย